คลิปนี้ถ้าไม่มาน่าจะโดนแบบโดนมันลุมด่าหน้าบ้านมาปาของใส่หน้าบ้านหรือไม่ก็ทัก DM มาด่าการแต่งหน้าแบบกระอ่ะทุกคนเตรียมผิวเสร็จแล้วนะ แค่นี้เลยค่ะคลิปนี้ไวมากหรือไม่ไว คือจริงๆอะมันไวแต่พูดเยอะมันเลยยาวจริงๆถ้าแต่งจริงนะฟุกก็จะใช้อันนี้แหละจิ้มแต่จิ้มของฟุกก็จะไม่แบบจิ้มแล้วแบบ อธิบายยากว่ะอ่ะดูแล้วกันมาซูม ค่ะ
ทำอาหารมาให้
พี่ตูนถูกต้องมาแม่ต้อ
กูทำหน้าเยิ้มหน้าอะไรมาก
ก็คือว่าถึงไหนแล้วนะลืมเดี๋ยวพี่ตูนเซอร์ไพรส์วันเกิดเดี๋ยวมีของมาให้ไม่รู้คลิปนี้จะมีอะไรอีก สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ เลิกงามยามดีกลับมาแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้ถ้าไม่มาน่าจะโดนแบบโดนมันลุมด่าหน้าบ้านมาปาของใส่หน้าบ้านหรือไม่ก็ทัก DM มาด่ามาแล้วค่ะทุกคนการแต่งหน้าแบบกระอ่ะทุกคน คือกว่าจะว่างกว่าจะอะไรแบบขี้เกียจด้วยอะไรด้วยหลายอย่างไปหมดนะคะทุกคนแล้วก็บวกกับต้องยอมรับตามตรงว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยดูคลิป YouTube ที่เป็นแบบแต่งหน้าหรืออะไรคนก็จะดูแต่แบบ vlog week หรือคลิปที่มันยาวๆแต่พอเป็นคลิปแต่งหน้าหรือ make up เนี่ยฟุกรู้สึกว่าคนก็แบบไปดูได้ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะสั้นกว่าง่ายกว่าหรืออ้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราเป็น beauty blogger ยืนหยัดเราก็จะทำใน YouTube เหมือนเดิม TikTok ก็ทำบ้าง ระหว่างที่ฟุกเล่าขอเนี่ยทาครีมไปด้วยนะฮะใครใช้อะไรอยู่ก็ใช้ได้เลยลูกกะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก่อนบินเชียงใหม่ค่ะทุกคนมันน่ะส่งแบบว่าฝรั่งที่แบบตาเขียวๆใส่คอนแทคเลนส์เขียวๆแล้วก็แต่งกระเนี่ยส่งมาให้ฟุกดูเยอะมากช่วงก่อนบินปีใหม่แล้วก็เห็นแล้วก็โอเครับรู้ว่าโอเคแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยากให้เราลองแต่งแต่เรายังไม่ได้แต่งสักทีแป๊บนึงครับมีคนโทรมา ค่ะทุกคนก็ลงเป็น Hyper Real Cream นี้ฮะของ MAC นะฮะทุกคนเหมือนเดิมมาถึงไหนละนั่นแหละคือต้องบอกฟุกเคยแต่งกระแต่งอะไรเงี้ยเคยมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่แบบทำบล็อกเกอร์ใหม่ๆสมัยนู้นเคยทำแต่แบบก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นจนล่าสุดอะมาเจอไอการทำเลือดฝาดตอนที่ฟุกสอนทำเลือดฝาดไปแล้วฟุกรู้สึกว่าฟุกชอบมากเลยเลือดฝาดเนี่ยตอบโจทย์ฟุกง่ายสุดแล้วเพราะว่าเราได้เจอฝรั่งใกล้ๆด้วยอย่างน้องเลออนเราจะเห็นว่าtexture ของจริงอะ skin texture ของเลือดฝาดมันเป็นประมาณไหนซึ่งเราก็จะทำออกมาให้มันแบบคล้ายสุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แต่กระยังไม่เคยเห็นแบบฝรั่งที่มีกระจริงๆใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันบินเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตึ้งชุดแดงนี้เลยค่ะวันบินทุกอย่างเร่งแล้วไฟไหม้มากถ้าจะลงรองพื้นเนี่ยไม่ทันแน่นอนฟุกก็เลยแบบว่าโอเคไหนๆก็อยากลองก็ลองวะรองพื้นไม่ได้ลงเลยนะเพราะเครื่องสำอางเก็บหมดแล้วเอาแบบว่า product ที่มีอยู่ที่คิดว่าจะจิ้มแบบเหมือนกระเนี่ยมาจิ้มไม่ได้สนใจเลยนะว่าจะเหมือนไม่เหมือนก็ไปบินเชียงใหม่ไปสนามบินเสร็จบึ้งถ่ายรูปมา ว้ายสวยจังอะสวยอะทั้งที่ไม่ลงรองพื้นไม่ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาดำแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันดูสวยจังวะหรือนี่คือความสวยงามธรรมชาติของ skin texture ฟุกเลยคิดแบบนั้นว่าเอ้ยเงินทุกต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วดิแล้วตอนนั้นก็มีสิวจุดสองจุดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน blend เข้าหากันหมดเลยทั้งสิวทั้งกระที่เราจุดอะไรเงี้ยมัน blend เข้าหากันมีความแบบสวยอะ ตั้งแต่วันนั้นมาทำให้ฟุกรู้สึกว่าฟุกรักผิวตัวเองมากขึ้นอะคำว่ารักผิวมากขึ้นหมายถึงว่าเป็นสิวไม่ว่าจะไม่กดไม่รักษาไม่อะไรไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าเข้าใจความธรรมชาติของมันอะว่ายังไงสุดท้ายแล้วสิวก็เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยฟุกเป็นสิวใช่ไหมถ้าเป็นขนาดเนี้ยฟุกไม่ถ่ายคลิปแล้วนะหรือแบบอุ้ย สิวขึ้นเฮ้ยอะไรเงี้ยไม่เลยเว้ยจะเป็นสิวหรือเป็นอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบสบายใจขึ้นไม่ได้เครียดหรือแบบนอยกับมันที่เป็นสิวอะไรเงี้ยทุกคนอ่ะเข้าเรื่องแล้ววันที่อยู่เชียงใหม่ก็แต่งกระเกือบทุกวันเลยมีแค่วันที่ถ่ายกับกุ๊กไก่วันเดียวที่แบบไม่แต่งกระเพราะว่ากุ๊กไก่มาแน่นฟุกก็ต้องแน่นแต่วันอื่นคือแต่งกระหมดเลยซึ่งตอนนี้เริ่มชำนาญละเริ่มเก่งแล้วว่ากระเขาทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะผิวอันดับแรกนะคะฟุกจะใช้แปรงนะคะแปรงอะไรก็ที่ไว้ลงแป้งค่ะกับแป้งฝุ่นเอาแป้งฝุ่นอะไรก็ได้แป้งฝุ่นนะฮะฟุกจะลงไว้ที่คิ้วเพราะว่าฟุกไม่มีขนคิ้วไงแบบนี้นะคะแล้วก็จะเขียนคิ้วค่ะ เตรียมผิวเสร็จแล้วนะแค่นี้เลยค่ะแต่จริงๆใครรู้สึกว่าโอเคไม่มั่นใจก็สามารถปิดได้อย่างเช่นตรงนี้มันบวมอยู่ใช่ไหมก็เอาคอนซีลเลอร์ปิดได้ค่ะทุกคนแล้วแต่คนเลยฟุกก็อาจจะปิดแบบ เล็กๆแต่จริงๆก็ไม่อยากปิดแต่ว่าปิดหน่อยหนึ่งได้แบบให้มันดูแบบไม่แดงมากปิดอันบนหรืออันล่างได้หนึ่งอันเพราะจะได้เก็บไว้หนึ่งอันอะไรเงี้ย ก็คอนซีลเลอร์นะฮะ แตะที่นิ้วอย่างเงี้ย แล้วก็ปิด มาค่ะทุกคนเขียนคิ้วฟูให้เป็น favorite เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูคลิปไม่รู้คลิปไหนจะลงก่อนกันติดแน่นอนก็คือ Sit to Sit อันนี้ค่ะฟุกได้มานะฮะเป็น Sit to Sit คือเหมือนแบบฟุกปกติฟุกจะไม่ได้เขียนหัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะแต่ฟุกรู้สึกว่าเอาต้องบอกก่อนว่าเทรนอะเราก็จะรู้กันนะว่าเทรนแต่ละปีอุ๊ยอะไรมาวิ gloss มาคิ้วตั้งมาอุ๊ย cut crease มาหรืออะไรเงี้ยแต่ฟุกว่ายิ่งหลังๆมาจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยอะไรก็ที่น้อยที่สุดธรรมชาติที่สุดไม่แต่งเลยหรืออะไรหรือแต่งให้เหมือนไม่แต่งอะไรเงี้ยมันกำลังมามากๆซึ่งแบบก็จะแบบคนละข้างกับฟุกเลยฟุกเป็นสายฝอแล้วก็จะถมลงพื้นโบกอะไรอย่างเงี้ยทำให้ฟุกแบบก็ลองปรับหลายๆอย่างลองแต่งดูตามแบบตามเทรนด์บ้างลงน้อยๆหรือแบบคิ้วถ้าใครเห็นรูป IG ฟุกเลยลองไล่มาดูช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยจะแทบไม่มีที่ฟุกเขียนคิ้วคมกริบอย่างนี้เลยจะมีแต่แบบว่าปัดๆให้มันแบบเป็นขนๆสะดุ้งสะดุ้งก็ตามเทรนด์เขาจริงๆว่าแบบที่มันสบายๆมันดูแบบง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สวยดีซึ่งฟุกติดที่เขียนคิ้วนี้มากของ Sit to Sit ค่ะทุกคนสวยมากๆเลยเห็นป่ะสภาพเหลือแค่นี้แล้วนี่วิธีปัดของฟุกนะฟุกมันไม่มีขนคิ้วเนาะเวลาจะเขียนให้เป็นขนอ่ะก็จะยากกว่าคนที่มีขนคิ้วแล้วเขียนให้มีขนอ่ะซูมเลยมันจะได้เห็นชัดๆขึ้น ฟุกก็จะแบบนี้ นี่ หาจังหวะก่อนว่ายังไงอะไรยังไง นี่ ดูจังหวะก่อนให้คิดว่าเป็นทรงก่อนนะฮะทุกคนประมาณนี้แล้วก็สะบัดสะบัดขึ้นไป เพื่อจะได้ดูเวลาเราเขียนโค้งแล้วมันจะลงยังไงนะฮะ อะไรแบบนี้นะคะนี่ ถูกต้องเลยประมาณนี้แค่นี้ก็สวยนะออกจากบ้านได้แล้วอะแค่เนี้ยนึกออกปะเดี๋ยวนี้ติดอะไรที่แบบง่ายๆธรรมชาติมากๆนะฮะ เหมือนเดิม ตามด้วยดินสอสีน้ำตาลเข้มนะเป็นของคอร์ลุกที่ฟุกที่ติด favorite มาแบบบ่อยๆมากๆทำเหมือนเดิมค่ะ ทำให้เป็นแบบขนๆฟุ้งๆฟุ้งๆนะคะเราก็ไล่ๆไป เสร็จแล้วใช้สีเข้มขึ้นมาค่ะเป็นสีดำเลยคราวนี้นะฮะก็คือฟุกใช้เป็นของคอนลุกเหมือนเดิมแต่สี soft black นะฮะแล้วคราวนี้จะชัดมากๆเพราะเราทำเบาๆแบบต้องระวังมือนิดนึงอันนี้ เห็นปะ ดูก็จะมีมิติขึ้นกว่าข้างนู้นเห็นไหมฮะประมาณนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายช่องทำเนียนกว่าฟุกเยอะมากนะแบบหมายถึงว่าก็แบบจะไม่ได้ขนจ๋าป่านาโกะอะเพราะว่าขนจ๋าฟุกทำไม่ได้อยู่แล้วเนอะเพราะว่าฟุกอะมีขนคิ้วไอ้ฟุกไม่มีขนคิ้วไง ก็ได้ประมาณอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแค่นี้ฟุกก็ชอบพอละต่อไป จริงๆวันนั้นนะฟุกไม่ได้แต่งตาเลยแต่ว่าหลังๆมาเริ่มแบบมีการแบบทาตาขึ้นมาแบบนิดนึงบ้างฟุกใช้เป็นของฮูล่านะฮะที่เป็นแบบว่าสีแบบสี shading สี bronzer อะไรอย่างเงี้ยใช้แป้งใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะวิธีทำนะดูแค่นี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคนเท่านี้นะคะทั้งสองข้าง เช็คความเท่ากันไหมอะไรยังไงหรือใครจะลองตาล่างหน่อยหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเราจะมาจุดกระกันแล้วนะคะทุกคนตาแค่นี้หรือเอาตาให้เสร็จก่อนเขาก็จะเหลือแค่หนีบขนตาแล้วคราวนี้วายคลิปนี้ไวมากหรือไม่ไว คือจริงๆอะมันไวแต่พูดเยอะมันเลยยาวจริงๆถ้าแต่งจริงนะ7 นาทีเคยจับเวลาประมาณ 7-9 นาทีเสร็จแล้วลุคนี้นะฮะ ที่หนีบขนตานะคะแล้วก็ไฟแช็กเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้เลยนะตาเสร็จแล้ว ที่นี่ขนตาของผมเป็นของ Gino McCray นะคะทุกคน Gino McCray หรือ McCray เสร็จแล้วนะคะใช้มัสคาร่าค่ะฟูใช้ของ Maybelline อันนี้นะคะดีมากปัดไปเลยค่ะ ปัดแบบให้ลืมแบบไม่ลืมหูลืมตาปัดไปเลยนะคะนี่ทุกคนจำไว้เลยนะถ้ามาสคาร่าไหนที่เอาคิ้วฟุกเอาขนตาฟุกขึ้นได้แล้วไม่ลงอ่ะแล้วฟุกพูดว่าดีอ่ะให้จำไว้เลย ว่าคนทั่วไปก็จะใช้ดีกว่าฟุกอีก10 เท่าอ่ะอะไรที่ทุกคนรีวิวกันว่าอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้นฟุกใช้แล้วคืออะไรรู้ปะตกหมดซึ่งไม่ใช่ว่ามาสคาร่าเขาไม่ดีนะแต่พอมันมีน้ำหนักอ่ะฟุกเอาไม่อยู่เลยฟุกขนตาจะตกทันทีเลยค่ะทุกคนนี่แต่อันเนี้ยให้ตาล่างด้วยตาล่างขอธรรมชาติเลยเสร็จแล้วส่วนของตาเสร็จแล้วโอ๊ยตายังไม่เสร็จใครมีอายไลเนอร์แบบไหนได้หมดเลยสีดำนะคะทุกคนเอามาเขียนหางตานิดนึงแบบนี้ดูนะ นี่ feel eyeliner อะไอ feel eyeliner อะนิดเดียวนะ แล้วก็ลากออกมานี่ลากมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เล็บใครมีเล็บใช้เล็บใครไม่มีเล็บใช้ cotton bud นี่ จบเห็นปะ นี่แค่นี้ อ่ะต่อไป อันนี้คือสิ่งสำคัญทุกคนจดเลยนะจด item ตรงนี้ไว้เลยนะมาที่ใช้ในการทำกระเป็นยี่ห้อของเมลินดาค่ะทุกคนเมลินดานะไม่รู้ว่ามันคนละรุ่นกันไหมแต่ว่าเป็นเมลินดา3สีแบบนี้3สีแบบนี้ทุกคนดูนี่เห็นปะ ซึ่งจะมีสีที่เป็นสีอ่อนมันไม่มีชื่อบอกอ่ะทุกคนกระเนี่ยมันจะไม่ใช่สีดำไม่ใช่การเอาอะไรมาจุดดำๆไม่ใช่กระแต่ว่ามันก็มีหลายแบบ freckle เนี่ยมันมีหลายแบบมากแล้วแต่คนชอบแต่ reference ที่ฟุกดูมามันจะเป็นแบบมีความน้ำตาลบางอันบางจุดก็เข้มหน่อยแต่ยังอยู่ในโทนน้ำตาลอาจจะมีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเข้ม มาซึ่งถามว่ามันเหมาะกับมาทำไหมอาจจะไม่ได้เหมาะหรอกเพราะว่าหัวแปรงมันก็จะแบบดูนะให้ดูว่ามันเละแค่ไหนดูดิมันเละไปหมดแล้วอะเพราะแบบมันใช้แบบเยอะอะนะฮะอะไรฟุกจะสวอให้ดูหลังมือก่อนว่าแบบแต่ละสีสียังไงบ้างอันนี้สีเบอร์1เบอร์2แต่จริงๆเราไม่มีชื่อสีอยู่ฟุกจำชื่อสีไม่ได้ทุกคนดูนี่เห็นปะอะดูสี1สี2สี3แบบนี้ซึ่งเราใช้สีเบอร์1ก่อนและต้องบอกก่อนว่าฟุกนะฮะเวลาจะแต่งหน้าตามหรืออะไรก็ตามฟุกจะไปดูไปส่องไปซูมไปให้มันแบบก่อนว่ามันเป็นยังไงซึ่งส่วนตัวนะฟุกเข้าใจว่าไอ้กระเนี่ยมันจะมีความเป็นปานนิดนึงเพราะว่าปานคือหมายถึงว่ามีความแบนๆแล้วก็แบบจางๆขอเติมลิปมันนิดนึงหลายๆคนอ่ะชอบทำกันแบบนี้ชอบทำแบบอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ฟุกรู้สึกว่ากระอ่ะมันจะมีความเป็นแบบเนี้ย มันจะมีความเป็นแบบแบนๆแบบนี้นี่มันจะมีความแบบแบนๆแล้วก็มีความเป็นแบบดูแบนดูติดสนิทกับผิวไปเลยไม่ใช่แบบจุดๆๆๆอย่างเงี้ยอันนี้คือสำหรับฟุกนะฟุกก็จะใช้อันนี้แหละจิ้มแต่จิ้มของฟุกก็จะไม่แบบจิ้มแล้วแบบ อธิบายยากว่ะอ่ะดูแล้วกันมาซูมอ่ะเราต้องมองว่าเราอยากให้กระอยู่บริเวณไหนบ้างซึ่งนี่ฟุกเป็น reference ของฟุกเลยอ่ะฟุกหา reference ให้อ่ะแชทได้มาไหนมันส่งมาเห็นปะจะเป็นกระแบบคนนี้อ่ะดูนี่เห็นปะก็จะอยู่ทั่วหน้าไปถึงหน้าแก้มเลยนะฮะนี่มา เห็นปะมันไม่ได้เป็นจุดแต่มันเป็นปื้นๆปานๆอ่ะซึ่งเราเหมือนจะไม่ติดแต่จริงๆมันติดนะครับทุกคนทำไปอย่าไปทำให้มันเข้มมากค่อยๆกดไปซึ่งหัวมันทู่แล้วอะดูดิ เห็นปะหัวเป็นอย่างนี้แล้วอะซึ่งเราก็ต้องแบบถูๆมันนิดนึงอะมันเสีย เห็นปะมันจะไม่ได้เป็นแบบจุดๆก้อนๆแต่มันจะเป็นแบนๆน่ะแล้วก็จิ้มไป จิ้มเข้าไปถึงระหว่างคิ้วได้เลย เปลือกตรงเปลือกตาได้เลยนะฮะ ค่ะ
น้องปูกินข้าวหรือยัง
พี่ตูนว่าไง
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ยังจ้า
ทำอาหารมาให
พี่ตูน
้ ทำอาหารมาให้
อะไรกันเนี่ยพี่ตูนว้ายถูกต้องมากแม่ต้อง
นี่ กูทำหน้าเยิ้มหน้าอะไรมากกูก่อเตาอยู่หน้าบ้าน
คือได้ยินแล้วเสียงดังมากนึกว่าใครตีกัน แต่เป็นเสียงที่ไพเราะบอกจริง
วันนี้มีเมนูปลาทู
ชะอมทอด
ชะอมทอดน้ำพริกกะปิตำเอง
ของโปรดนะคะชะอมเนี่ย
ค่ะคือขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะลูก
ถูก
อืม
ของโปรดเลยแล้วมีปลาดุกปลาดุกนี่ของโปรดมาก
โปรกี่อย่าง
จริงๆเป็นของโปรดมาก
แต่น้ำพริกนี่นะคะ
ยังไงคะจะให้ไหมคะ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
เฮ้ย นี่นะคะทุกคน
แต่ไม่มีข้าวสวยนะลูก
ไม่เป็นไรแม่ต้อนแค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่ตูนให้ไหมเนี่ย
ให้ ปุ๊กคืนด้วยนะ ใครจะไป
ทำ อะไรกันวันนี้
จะต้องคุกกิ้ง
อ๋อว้า
โอเคให้ลงไปไว้ข้างล่างไหม
ได้ซีเอาไปแวงล่างลูกวายพี่ตูนแจกกี่บ้านเนี่ย
แจก6บ้าน
แล้วใครจะมากล้าว่าเราเนาะ พี่ตูนขอบคุณมากไอ้ต้อ thank you ค่ะ ต่อค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็คือว่าถึงไหนแล้วนะลืมเดี๋ยวพี่ตูนเซอร์ไพรส์วันเกิดเดี๋ยวมีของมาให้ไม่รู้คลิปนี้จะมีอะไรอีกนี่เห็นปะมันจะอุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะจะไล่ขึ้นไปถึงแบบระหว่างคิ้วเลยแล้วก็จะแบบเปิดตรงเปิดตาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะทุกคนนี่มันมีความธรรมชาตินิดนึงแล้วก็จิ้มเข้าไปเลย นี่ จิ้มเข้าไปแบบนี้นะคะไม่ต้องตั้งใจมาก เห็นปะมันก็จะแบบลามมาถึงตรงหน้าแก้มแบบนี้นะฮะ ไอ้ที่รู้สึกเป็นก้อนเราก็จิ้มทับลงไปให้มันแบนๆ หนูแก้ให้มีชัดๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคน อีกข้างหนึ่ง นี่ เห็นปะมือกดได้เบาๆนิดนึงไล่ลงมาหน้าแก้มได้นิดหน่อยนะฮะทุกคนนี่ อีกวิธีหนึ่งฟุกที่เราจิ้มไม่ติดนะฮะเราดึงหน้านิดนึง เราก็จิ้ม ผิวมันจะตึงขึ้นแล้วมันจะจิ้มติดค่ะทุกคน เฮ้ย เหมือน มากๆฟุกชอบจิ้มขึ้นไปถึงหน้าผากเลยนะฮะว่าตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย นี่อะไรอย่างเงี้ย จบสีแรกก็เนียนขนาดนี้แล้วนะคะต่อไปสีที่2ทุกคนก็คือสีที่เข้มขึ้นมาคือสีเบอร์2คือสีนี้นะคะนี่อันนี้จะมีความเบามือนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องถี่เท่าอันแรก อย่าลงไปตึ้งนะคะลงแบบตึ๊ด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 อย่างเงี้ยนะ มันจะแบบไม่ได้แบบจี้เลยอ่ะ เราจะเน้นตรงนี้ให้เยอะๆนิดนึงมันจะเหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มเหมือนในกลุ่มของแบบว่า IG filter มันจะมีแบบวุบอย่างงี้นะครับจะเน้นแค่ตรงแบบช่วงตรงนี้เป็นหลักต่อไปสีเบอร์3ค่ะสีเบอร์เข้มนี้นะเบอร์เข้มนี้นะคราวนี้ ลงแค่แบบเป็นจุดเลยอะ มันไม่ค่อยจะติดแล้วอะมันปลายมันเสียหมดแล้วอะ เสร็จแล้วนะคะประมาณนี้ฟุกพอแล้วฟุกรู้สึกว่าเท่านี้ฟุกพอใจแล้วแต่จะเติมสีเบอร์2เข้ามานิดนึงได้ตรงนี้ เบิกตาอะไรว่าไป ประมาณนี้นะคะทุกคนว้าว เสร็จแล้วเราต้องมีขี้แมงวันค่ะทุกคนคือเฟิร์สใช้อายไลเนอร์นะครับแบบไหนก็ได้ที่เองชอบได้เลยฟุกรู้สึกว่าแบบนี้มันจะไม่เงาไงเมทีนตัวนี้มันจะไม่เงาแล้วเวลาเราลงไปมันจะเหมือน ต่อไปเป็นในส่วนของไฮไลท์ละคราวนี้ไฮไลท์ก็สีอมทองทองอะไรอย่างงี้ได้เลยก็แค่ลงไปจมูก1อันกับ สันดั้งเสร็จแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะมันแค่นี้เลยแต่ว่ามีอันนึงที่ฝรั่งเขาชอบทำกันในหน้าสดเป็นไฮไลท์อันเดิมนี่แหละลงตรงเนี้ย เราลองอย่างนี้ก็เราดูร่องเลยเห็นปะ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ค่ะ ต่อไป ลิปสติกนะคะฟูใช้เป็น Caran Beauty นะคะแพ็กเกจสวยมากโชว์เหอะเหนื่อยแล้ว3ปีแล้วอะ Caran Beauty นะคะแต่จริงๆอะลิปอะไรก็ได้ตามใจชอบได้เลยแต่ถ้ามันยิ่งธรรมชาติมันยิ่งสวยฟุกใช้ gloss ของ Caran Beauty นะชื่อสีว่า Smooch S M O O C H นะคะทุกคนนี่ ลงไปเลย เสร็จแล้วนะฮะใช้ของเมลินดานะฮะทุกคนนี่ที่เป็นรุ่นนี้นะฮะสีเบอร์10นะฮะชื่อสีว่า Cherry Plum นะฮะลงด้านใน ทากอสทับอีกทีหนึ่งเบาๆ จุดพีคเลยนะคืออะไรรู้ไหมคอนแทคเลนส์ค่ะเป็นสีที่โหดมันฮาคือใส่ทีดุ้งทีอะชื่อยี่ห้อว่ามาเทียค่ะทุก MATIA ชื่อสีว่า Assault Brown นะฮะ ปึ้ง อันนี้ยังไม่ปล่อยผมนะคะเดี๋ยวปล่อยผมแล้วจะโห้งเลยโอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวฟุกขออนุญาตไป finish look มาดูกันว่าลุคนี้นะคะลุคกระแบบนี้ออกมามันจะฝ่อแค่ไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับลุคกระนี้นะคะหวังว่าทุกคนแบบว่าจะชอบแล้วก็แต่งตามกันได้นะคะหรือว่าช็อตไหนถ้าฟังแบบว่าไม่รู้เรื่องหรือแบบว่าเอ้ยฟุกใช้อะไรฟังไม่รู้เรื่องอะไรก็เม้นถามกันได้นะคะส่วนผมนะฟุกตัดที่กิกี้นะคะช่างชื่อว่าพี่เบบี้นะคะทุกคนนี่ น่ารักมาก แบบว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็แต่งตามกันแล้วนะคะใครลองแต่งแล้วสามารถแท็กมาหาฟุกที่ IG ได้นะคะมาดูกันว่าแต่งแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมไม่ชอบยังไงนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะภูมิใจในความเป็นตัวเองแล้วก็รักในตัวเองมากๆแล้วก็มั่นใจในตัวเองทุกๆวันนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบที่มากกด subscribe ชอบที่มากถึงว่าจะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใจฟูด้วยนะคะสวัสดีพอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย